บักหลาพร้อมแล้วเด้
บัก อืมบักลาสิใส่ตะกร้าปักตะกร้าให้เอื้อยแล้วเด้อ
อ
เอ้ยเขาบอกอ้อนอีกอ่ะถ้าพร้อมตะกร้าตอน
เดี๋ยวนะ อีสานจริงไหมเนี่ยเนี่ยอีสานจริงไหมเนี่ยพูดเพี้ยน
อีสานจริงนะทำไมแบบ
พูดเพี้ยนมาก
ผิดคีย์หน่อย
ผมเป็นคน
เออเขา
ผิดคีย์นิดนึง
กรุงเทพคำนวณมากครับ
บอกพร้อมแล้วพร้อมแล้วบักละอ่ะใครพร้อมเม้นพร้อมมา
อ่าใครพร้อมเม้นพร้อมมาเลยนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราดูดีกว่าว่าใครอ้อนด้วยสำเนียงอีสานได้แบบเจ๋งที่สุดทีละคนดีกว่าก่อนกดใช่ไหมพอนี้ตอนนี้ตะกร้าพร้อมแล้ว
ครับผม
อ่ะเราก่อนเลย
มาครับ เอื้อยครับมื้อนี้บักหลามาเฮ็ดงาน
เฮ้ย
โดนโดนเที่ยบักหลามีงานไร
เอาแล้ว
ซอยบักหลาแน่ได้บ่บักหลาสิปักตะกร้าให้ให้เอื้อยให้เอื้อยซอยอุดหนุนบักหลาแน่บักหลาอยากได้ยอดหลายๆจังจังสิได้มีมีงานเพิ่มหลายๆนะ
เอาซาวไหมซาวซึ้ง
เอ้
อ่าเอื้อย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 ซอยบักหลาแน่ได้บ่ครับ
ย เอ้ยอ่ะ
ครับ
ทีละคนแล้วปักเลยไหมให้คนแรกลองปักเลย
อ่ะคนแรกลองปักก่อน
อ่ะคนแรกลองปัก
โอเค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 
ๆเลยปักเลย
คนละ
แต่ว่าเรามีโปรโมชั่นแรงไงเราอาจจะให้แค่ยี่สิบตะกร้าแรก
ยังไงบ้าง
คนแรก
อ๋อ
เดี๋ยว
ดูก่อนว่าหมดไหม
อ๋อ
จะเป็นพันกว่าคนยี่สิบตะกร้านะ
อ่ะเริ่ม
อ่า
อ่ะ
เอาก็บอกสิอเล็กจากห้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะ จากห้าร้อยเก้าสิบทุกคนครับเอื้อยๆทุกคนตอนนี้เตรียมกดในราคาเจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
อ่ะพร้อมไหมถ้าพร้อมทุกคนนับเขาดาวครับห้า
สี
สี่สามสองหนึ่งไป
่ สองหนึ่ง ไป
เร็ว
เออ
โอ้ยขอให้ได้นะขอให้ได้นะทุกคนใครได้ขิงกันเลยนะ
มาพร้อม พร้อมแล้ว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 
ใครที่
พี่
เออ
ผิวแห้งกร้านนะครับตัวนี้ได้เลย
พี่จีบอกว่าได้ได้ครับบักลา
มาแล้วอุ้ยเจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ
ถูกมาก
จากห้าร้อยเก้าสิบ
จากราคาห้าร้อยเก้าสิบนะ
จากห้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้คือผมบอกบอกเลยใช้ได้เป็นเดือนนะผมว่า
ทุกคน
เหมือนแจกฟรีอ่ะตอนเนี้ยเหมือนแจกฟรีจริง
จริง
สามร้อยมิลลิลิตรทุกคนถุงใหญ่ๆแบบนี้อยากให้พี่ๆใช้ของดีไหนใครกดทันเม้นหน่อยว่ากดทันเอ
อยากให้พี่ใช้ของดี ครับ
อ่า
อ
มีใครกดแล้วบ้างครับ
อ่า
เร็วๆครับทุกคนครับอย่างที่บอกมีจำนวนจำกัดนะเพราะอันเนี้ยเราออกมาเปิดตัวและสำคัญคือของไม่เยอะด้วย
หน่อยเราเม้นมาหน่อยเร็ว
ใช
ตอน่นี้ทุกคนอยากได้ของแล้วก็พาน้องๆมาไลฟ์สดแบบเนี้ยเหมือนที่บอก
อืม
ครับ
ถ้าเอื้อยแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนกดก็จะมีงานไลฟ์สดแบบนี้ตลอดเอ
ใช่
อ
ๆอ่ะปรบมือ
support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้
ปรบ
เอ
ไหมครับ
มือ
อ
ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ซอยบักหลาแน่เด้อครับ
เอออ่ะ
อ่าเหลือไม่กี่กอฮอแล้ว
ใครทันเม้นทันตอนนี้เหลือเท่าไหร่เร็วๆๆใครทันเม้นทัน
อ่ะทันครับทันครับทันครับ
ไหมครับทันไหมครับ
มาเลย
โหวตอเล็ก
อ่ะ
เขาบอกว่าอายุห้าสิบใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ใช้ได้ครับ
ไม่ได
ใช้ได้
้
ใช้ได้ตั้งแต่อายุกี่ขวบครับ
ประมาณห้าค่ะ
อ่า
อ่าตั้งแต่ประมาณห้าขวบนะครับผมใช้ได้
อายุห้าสิบเนี่ยกำลังดีเลยเนาะ
อ่
ใช่
เอ
า
แล้วครับผม
อ
อ่า
ของน้องหมดแล้วเอื้อย
กำลัง
แบบเอื่อยครับอะไร
คุณนิพา
อ่
เงี้ย
เอื้อยคุณนิพานไปแล้ว
า เขาบอกทันอ่ะ
ทัน
เดี๋ยวให้อ้อนทีละคนเมื่อกี้เขาบอกว่าแบบโซเอาเลยนะ
อ่า ครับ
ใช่ไหมเฮ้ยทำไม
รอครับ
โตใช่ปะ
อยากให้อยากให้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันกดตะกร้าหมดเลยเหรอครับพี่เปิดปุ๊บหมดเลยเหรอ
หมด หมด
เออ
พี่จีหรือเปล่าเนี่ยทานเจ้ากด
อ่า
เ
เนี่ย
พี่จีปะเนี่ย
ออ
กดไปแล้วสิบชิ้นบักหลาเจขอบคุณ
โอ้
เอ
มากๆครับขอบคุณ
เออ
อ
พี่น้อยพี่จีนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้ว
support กันนะครับทุกไลฟ์เลยนะครับเมื่อตั้งแต่เมื่อวานทั้งทุเรียนทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยผมขอบคุณพี่ๆมากๆเลย
ขอบคุณ ถูกต้อง
เขา
เตรียม
ครับ
support ทุกอย่างเลยเหรอ
ขาวเลยเตรียมขาวบอกพี่เขาเตรียมขาวเลย
เนมเมื่อวานไม่ไม่เห็นขาดไม่เห็นเข็ดอ๋อเข็ดเข็ด
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อ
ไม่เห็นเขียด
อ่ะโอเค
วันนี้ไม่นะวันนี้ไม่นะ
เมื่อกี้ไหนใครไม่ทันบ้าง
อันนี้ไม่อันนี้
ไหนใครไม่ทันเม้นมาออรักเขาโอ้น้องไต้ฝุ่นบอกรักเขาก็ต้องอุดหนุนใครไม่ทันตอนนี้เมนไม่ทันมาเอ
อ่า รักเขา ขอบคุณนะครับ อ่
เดี๋ยวจะขออนุญาตปักเพิ่มให้
อ่า
รอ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 
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูความไวของแต่ละคนนะ
โอเค
ปกติเราอะไรไวบ้างในชีวิต
อุ้ย
อ่
อืม
ทำงานไวอะไรไว
า
ตื่น
อ๋อตื่นไวเหรอเป็นคน
ไม่ไม่
สวยตื่นสวย
ตื่นไว
เขาเขาถามเขา
ตื่นไม่ไวตื่นไม่ไว
ถามปกติเลยไม่ต้องไม่ต้องนึกอะไร
อะไรไวเอาแบบไม่ต้องนึกอะไม่ต้องนึกแบบคนเราเราอะไรไวอย่างเช่นเต้นไว
เขาถามปกติ ไม่คิดไปถึงนู่นแล้ว เออ อ่
เต้นอ่า
ทำงานไว
า
ใช่เต้นไวครับเต้นไวเป็นคน
ตื่นไวล้างหน้าไวอาบน้ำไว
เอวไว
เป็นคนคล่องแคล่วครับเป็นคนคล่องแคล่วครับ
เอออะเอวไวเออ
เป็นคน ซอยไวครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หมายถึงทำอาหารซอยหอมอ่าทำผักกระพงผักกะเพราเออ
ซอยหอม ใช่ครับ ใช่ เออ
อ่าเขาบอกเอวไวอ่ะเดี๋ยวตอนนี้
เอไวเออ เจอาร์
เมื่อกี้เราไวมากเลยนะ
เอไว ครับผม
เมื่อกี้หมดแล้ว
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราจะให้อ้อนทีละคน
ครับ
แล้วเราจะมีการปักตะกร้าเออแนะนำตัวก่อนนะ
โจครับ
มาแนะนำตัวกันดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเราผ่านไปแล้วอ่ะคนต่อมาเลยแนะนำตัว
ครับ
ครับผม
แนะนำตัว
ครับ
แล้วก็อ้อนล่ะแล้วเราเดี๋ยวปักตะกร้าให้เออแล้วจะมาดูความไวนะอ่ะเราผ่านไปแล้ว
ครับได้เลย
เชิญคนต่อมาได้เลยแนะนำตัวกัน
สวัสดีครับเอื้อยครับผมพี่ๆเด้อครับก็
เอ อ
ครับ
มื้อนี้ก็ผมมาไลฟ์สดเด้อครับนานๆเทื่อได้ออกมาสู่หน้าจอเด้อก็อยากให้เอื้อยมาสนับสนุนผู้ชายคนนี้นะเด้อครับเอื้อย
เออ
เออ
คันคันเอื้อยกดหลายๆพวกผมก็สิได้ออกมาม่วนจ่อยกันหลายๆครับ
เออ
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะถ้าวันนี้เอ้ยกดอยากทำอะไรเอ้ยดู
อ่า
อืมต้องต้องนะ
อืม
เอ้ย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 
เอ
คิดไว้ก่อนคิดไว้
เอ้ย
อ
ก่อน
อ่ะต้องกดก่อนนะอ่ะทุกคนนับเขาดาวพร้อมกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วตะกร้าพร้อมนะ
คิดไว้ก่อน อย่าไปยอมเขานะบ้านบ้านผมอย่าไปยอมเขานะบ้านผม
อย่าอย่าไปยอมเขานะอย่าไปยอมเขานะอย่าไปยอมเขานะเต้ยเต้ยจำตัวนะ
บ้านผมบ้านผมอย่ายอมเขานะ
ผมอะไรวะ
อุ้ย
ไลฟ์ผมด้วย
เออ
แต่ผมไม่มี
เนี่ย
เออ
บ้านนะดิ
ผมก็ไม่มีบ้าน
เออเอาละสี่หนุ่มนะครับตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมา
ปากสั่นแล้วดูดูดู
เออผมไม่มีบ้านนะ
ขิงกันแล้วอ่ะ
ผมไม่มีบ้านเลยดิ
ดิ
อ่ะเดี๋ยวรออ่ะต้องไม่ไม่
ทีม เจ อาร์ อี
ไม่
บ้านบ้านทุกอย่างจะเกิดขึ้น
ดูโรอีดูโร
เขาบอกว่าพีพีคนอีสานจริงไหมครับ
เออพี่พีเป็นคนอีสานมาหรือเพิ่ง
อ่ะ ผมอยู่กรุงกรุงเทพจำนวนมากครับ
ไม่หรือหรือไปหัดพูดภาษาอีสานยังไงเรียนรู้ยังไง
ปกติปกติที่บ้านอ่าก็พูดกันบ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะพูดกับเพื่อน
เอาพูดกับเพื่อน
ใช่ครับไม่ได้พูดบ่อย
คือที่บ้านเขาไม่พาพูดว่างั้นเถอะอยู่บ้านพูดพูดภาษา
อ่าใช่ประมาณนี้ครับประมาณ
เอาภาษากลาง
กลางออกไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนค่อยพูดภาษาอีสานใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ครับอาจจะ
ใช่ อันนี้แปลไทยเป็นไทยใช่ไหม
เออ
กูพูดไม่รู้เรื่องแล้วเมื่อกี้
บ้าน
เอาใหม่ครับเอาใหม่พี่
อ่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย
อ๋อ
พี่ปุ๋ยมาแล้วพี่ปุ๋ย
เดี๋ยววันหนึ่งเราภาษาอีสานจะแข็งแรงอ่ะพร้อมไหม
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพร้อม
ทีมเจ อาร์ เวทมีเวทมี
พร้อม
อ่ะอ่ะพร้อมไหมพร้อมแล้วนะอ่ะ
เวทมีเวทมี
บ้านผมบ้านผมบ้านผม
อ่ะบ้านผมนะบ้านบ้านเขาแล้วนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วทุกคนครับห้า
อ่าบ้านบ้าน
สี่สามสองหนึ่งกดครับไป
สาม สองหนึ่ง
โอ
ไปครับผ้มกด
ไป
ยเอา
เลยกดเลย
บ้านป้าป๊าพีครับบ้าน
เร็วๆบ้านป้า
ช่วยกันครับ
ป้าป๊าพีโชว์
ปาพี่
ผมบ้าน
พลัง
เร็วๆ
ป๊าป๊า
หน่อย
บ้านป้าปาพี่
พี
บ้านป้าป๊าพีโชว์พลัง
บ้านป๊าป๊าพีบ้านฮาเร็มเจอาร์กดช่วยกัน
เออ
เอ
ครับ
ออ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
อืม
introduce เอ่อ
เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่เพราะ
อ่ะ
อ่า introduce
ว่า เขาถามมาบ่อยมากนะ how much how much เขาถามว่ามันมันเป็นแบรนด์ไทยไหมครับพี่ตัวเนี้ย
เพราะว่าเราเราดู เขาถามว่าราคา
ไม่ไม่ไม่ก่อนหน้านี้เขาถาม
อ๋อเป็นแบรนด์ไทยอ๋อเป็นแบรนด์ไทยใช่ Thai product ครับอ่า
This is a Thai uh, Thai product นะครับ This is the serum. Uh, and today we got the promotion. Normally is uh five hundred ninety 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 baht. But now we discount today just seventy-nine
Wow.
Yeah.
baht only.
ว้าว
You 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 can buy uh, down below. You can place on the bus- basket.
โอ้
เพื่อนเพื่อน
กล้าเลย
มึงแปลให้กูด้วยได้ไหม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็น
อ่ะ
โจ
เป็นเป็น
มันนะมันทีมเจ
เป็น
อาร์ ทีม เจ อาร์ อย่างเดียวเลย How much is that? โอเค
พี่เจบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นเซรั่มจากปกติอะราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้มีส่วนลดเหลืออยู่ เจ็ดสิบเก้า บาท
ใช่ you you คุณสามารถซื้อได้ในกดอ่า
ที่ตะกร้า
กดตะกร้าด้านล่างได้เลยอ่า
ครับ
เอาละครับ ตอนนี้
สมแล้ว
สมกับแบบคือแบบนอกจากหล่อมีความสามารถ
ยิ้ม
ขายเก่งแล้วภาษายังปังขนาดนี้
อ่า
ภูมิใจเลย
แม่แม่ๆครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ไม่กดช่วยไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วครับ
เมื่อกี้เขาสดเลยนะ
ครับ
เขามา skill สดเลยนะ ไม่มีการ translate เองสิ้น
เขาเขายังจะมา เจ อาร์ Peace Delivery
เฮ้ย
เดี๋ยวผมต้องไปส่งกับเอง
เจ อาร์
ต้องให้
ได้ไหมอะ
อะส่งที่ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องแบบสั่งผ่าน TikTok แต่นี่คือเราจะไปเดลิเวอรี่เองเลย
เออ
อ่ะทุกคนครับเห็นไหม
มันมันต้องมันต้องยังไงดีถึงจะ
อย่าบอกนะว่าส่งถึงหน้าบ้าน
คู่คู่ควรกับการส่งเราต้องมีโปรโมชั่นอะไร
พี่เฟิร์นครับตอนนี้มีคนอยากจะให้น้อง เจ อาร์ ไปส่งถึงหน้าบ้าน ยังไงดี ยังไงดีเราผู้จัดการยังไงดีครับ
เออ
อืม
อ่า
เออต้องเหมาไหม
อ่ะเอาอย่างนี้ดูตะกร้านี้ก่อนว่าหมดหมดหรือยังอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาพร้อมกันนะครับนับเขาดาวแล้วกดพร้อมกันนะเออ
อ่า
ถ้ายอดปังไม่แน่คุณอาจจะได้พบกับคนดังหน้าบ้าน
เขาบอก
เอออ่ะมา
เขาบอกเขาต้องการสิบ
เขาต้องการสิบ
อ่ะ
ten
ไอ้นี้ ten อ่ะได้ถ้างั้นพร้อมพร้อมกันนะครับ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งกดไปเร็ว
กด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 เลยครับกดเลยครับ
จะผูกโบส่งนะฮะ
ครับผม
เฮ้ยเจีย
ไม่กดรีบกดเลย
เอาอย่างนี้ คนที่กดระวัง
อ่า
ต้องบอกเลยว่าเพราะอะไรเพราะพิธีเกิลของเราอ่ะ เคยมีพาไอดอลแล้วคนดังไปถึงหน้าบ้านแล้วนะ เออสำหรับคนที่กดสั่ง
อ่า
นะครับ ดังนั้นคนวันนั้นอาจจะเป็นคุณตอนนี้รีบกดเลย ใครกดแล้วเม้นกดแล้วมาหน่อยจ้าไป
สั่งใครสั่งแล้วอ่ะพิมพ์ให้เราดูหน่อยนะครับผมไอ้เจ้าคำเตือนอีกตัวหนึ่งใช่ไหมพี่ตัวนี้
อ่ะคำเตือนอ่ะเรามีคำเตือน
ใครไม่อยากขาวห้ามซื้อ
ห้ามซื้ออ่าแต่ถ้าใครอยากขาวก็จัดไปเลยครับ เจ็ดสิบเก้า บาทครับผม
โอ้คำเตือนคำเตือนไม่อยากขาวห้ามซื้อไม่อยากขาว
เตือนไว้ก่อน
สไลด์
เตือนไว้ก่อน
สไลด์ผ่านไปได้เลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะให้เตือนแบบโหดๆอ่าเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะ
อืม
พี่จะขอแบบโหมดแบบโหด ในการเตือนแบบเข้มๆ แต่ตอนนี้ทุกคนกดกดกันก่อนนะครับ
ไปเนียม
ถ้าตะกร้านี้หมด
คนโหดโหด
เตรียมโหดได้เลยอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออเพราะ
ไงถนัดอยู่แล้ว
เพราะเราดูแบบเป็นสายแบบ เข้มๆดูแบบว่าเป็นคนโหดๆเป็นในแบบในโหมดแบบผู้ชายจริงจังอ่ะ
ใช่
ผมอยู่ในโหมดคิตตี้
ผู้ชาย กราวใจอะครับ
คิตตี้ จริงเหรอ
เอ้ยคุณทรง bad สุดเลยนะ
เออคุณดูแบบว่า so bad สุดดู hardcore ดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมอยู่ในโหมด Pretty Girl นะคะ
เออเอาใจสปอนสุดนะครับ
เอา
อ่ะเดี๋ยวขอแบบเตือนหน่อยนะสมมุติแบบเตือนแบบเตือนสาวๆแบบในโหมดแบบดุๆอ่ะ
ครับผม
ดูดูแบบว่าเฮ้ยแบบเข้มเข้มโหดโหดๆแบบจ้องตาแล้วแบบขึงขังขึงขังอ่ะอ่ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วมา
สาวๆ ถ้าไม่อยากขาวอ่ะห้ามใช้ Pretty Girl เพราะว่ามันจะขาวภายใน สามถึงเจ็ด วัน เข้าใจไหม
เข้าใจไหมจ๊ะ
เดี๋ยวโดนขยี้
ขยี้ไม่อยากขาวอย่ามองหน้า
ขยี้ขายเนี่ย
เออขยี้ขายเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าสั่งไปแล้ว สิบสอง ชิ้นเลย ถ้าพี่เจมาจริงโอ้ย
เอ้
พี่เจมาส่งจริงไหม
จริงไหมอ่ะ
ครับสุดยอด
สิบสอง ชิ้นแล้วนะ
เดี๋ยวนะพี่
ใช่แล้ว
พี่เจชอบเลข สิบสองไหม
อืมสิบสองไม่ไม่ชอบ
พี่จี
ผมชอบผมชอบเลขยี่สิบสาม
พี่จีอยู่
อ๋อชอบ
นคร
เพราะว่ามันเป็นเบอร์ของจอแดน
อ๋อ
ไมเคิลจอแดนครับยี่สิบสาม
เอาเหรอ
ใช่ใช่ครับเบอร์เป็นเบอร์
อ่ะหมดแล้ว
ผมชอบเลขสองสามนะครับทุกคน
ชอบเลขสองสามอ่ะ
ครับ
จะดูว่ามันจะมีใครกดสองสองสามไหม
เอ อถ้าสมมติว่ามีมันก็น่าจะไปส่งถึงบ้าน
เอ้ย เอาดีๆ
เอาดีๆ
ไปนะอันนี้คือสัญญานะอันนี้คืออยู่ดีๆคุณสร้างเงื่อนไขด้วยตัวคุณเองนะ
กูไม่ส่งแล้ว
ถามเขาก่อนว่า Where are you Where are you
เออต้องถามเขาก่อนว่าที่อยู่ที่ไหนเออถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆก็มีโอกาส
คน ไม่คือ
อเมริกาหรือเปล่า
อีอีอีดูโรนี่เขาเป็น เอฟ ซี จากที่มาเลเซียครับ
อ๋อมาเลเซีย
แต่ว่ามันต่างประเทศมันส่งไม่ได้ใช่ไหมประเด็น
อ๋อ
เขาเลยถามว่า can order ผ่าน WhatsApp ได้หรือเปล่า
เอาอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับต่างประเทศ
โอเค
อ่า
หรือถ้ามีแบบคนไทยสามารถช่วยสั่งให้ได้นะ
อืม
เออเพื่อที่จะเราให้เขาจัดส่งที่หลังได้
อ่า
ยี่สิบสาม ชิ้นโอ้เนี่ยเนี่ยเขาเนี่ยเขาท้าทายเขาพิมพ์จริง
โอ้ ใช่เขาบอกเขา
คุณจี จี ดีเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอะ
คุณจีจีเขาเอ่อเป็น
นครนคร
นครศรีธรรมราช
เขาเป็น
เอ้ยลงใต้ไปด้วยเหรอ
เขาเป็น เขาเป็นอ่
นครนครซี่
เฮ้ยเราเก่งนะ
อีกแล้ว
ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาอีสานก็ได้
ยังเหนือ
แล้วเราไม่เราจะมาโชว์ skill ภาษาใต้ต่อหน้าพี่อีกอ่ะ
เอาใจคนใต้
อ่ะเอาใจคนใต้หน่อยไม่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 อู้ภาษาใต้เอาแบบว่าภาษาใต้แหล่งใต้อ่ะแหล่งใต้แหล่งใต้เท่าที่เราทำได้ให้ดีที่สุดเพื่อชาวนครศรีธรรมราชเพื่อคุณจีจีพูดภาษาใต้หน่อย
อ่า
อ่า
พี่อ่า
ผีเศร้า
พี่เศร้าพี่เศร้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วันนี้วันวันนี้น้องบ้าวมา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 ค่ายคล้อง
เออ
มาค่ายมาค่ายคล้อง อยากอยากให้พี่พี่อ่าพี่พี่เอ่อช่วยช่วยซื้อได้ไหม
ได้
ไม่ได้ไหม
ได้ไหม
ผีเศร้า
ไม่ได้ไม่ความว่าแฟ
เอ้ย เดี๋ยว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 
พี่พี่ก็
เดี๋ยว คนใต้อยู่ไหม
พอ
ถ้าถูกอกถูกใจอ่ะเดี๋ยวให้กดมีไหมมีใครอยู่คนใต้ไหนใครเป็นคนใต้เม้นจังหวัดมาก่อน
พอได้ไหม
อ่า
อ่ะเขาบอกว่าโอ้ยได้อ่ะคนใต้เม้นจังหวัดมาหน่อย
พี่จีเขามีเขามีธุรเขาทำธุรกิจทำสวนทุเรียนแล้วก็ทำสวนต้นยางนะครับ
อ๋อ คือเป็นชาวสวนเป็นเกษตรกรแบบต้นยางกรีดยางแบบยางพาราอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เหมาะมากเลย
เหมาะเลย
แบบผิวแห้งกร้านเนี่ย
ใช่
เหมาะมากเลยกับ ซี แอนด์ อี ตัวนี้นะครับผม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยมันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
เออ
ช่วยชะลอแบบเขาเรียกอ่าผิวกระจ่างใส แล้วก็แบบช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวด้วย
เฮ้ยเขามีความเป็นพ่อค้าหน่อยคุณอยู่ตรงกลาง
สุดๆครับไม่ไม่ได้พูดเรื่องแบบโปรโมชั่นให้คนนี้พูดได้ทั้งวันเลย
เออ โปรโมชั่นเพราะว่าฟังจาก skill แล้ว
คมคม
คมมากอ่ะมาตรง
มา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 
ไหนไหนลองอธิบาย
ไม่กักอ่ะไม่กัก
อธิบายแบบไม่กักอธิบายแบบ
ดู แต่เข้าไลฟ์มาเขาจะแบบเข้าโปรโมชั่นอย่างเดียว
ทุกคนรู้ไหม
ทุกคนครับเนี่ยอ่าเซรั่ม ซี แอนด์ อี ตัวเนี้ยบางคนถามว่าวิตามินซีช่วยอะไร วิตามิน E ช่วยอะไรใช่ไหมครับ คือวิตามินซีเนี่ยจะช่วยแบบอ่าชะลอแบบเซลล์ผิวว่าไม่ให้เสื่อมไว
เฮ้ย
ถูกต้องแล้วแบบวิตามิน
ไอ้รู้จริง
E อะครับแบบช่วยแบบอ่าทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งดูชุ่มชื้น
เฮ้ย
และที่สำคัญอ่ะในตัวเนี้ยมันจะมี orange extract
โอ้ย
คือคือมาทำให้ผิวอ่าคือความเป็นส้มอ่ะมันทำให้แบบชุ่มชื้นทำให้แบบ
เออ
มีออร่ากระจ่างใสอะไรเงี้ยครับผม
เออ แล้ววิธีใช้ใช้ยังไงใช้ยังไง
นี่เลยครับผมวิธีใช้ก็คือ
มาครับ
นี่เลยครับก็นี่เลยบีบนี่ใช่ไหมครับ
โอ้โหเขามีการสาธิตด้วยสาธิตด้วย
เวลาไหนได้บ้างอ่ะเวลาไหนได้บ้าง
อ่าใช้ตอนไหน
ใช้เวลาไหนเช้ากลางวันก่อนนอนได้เลยนะครับผมได้หมดเลย แต่ว่าเซรั่มตัวเนี้ยนะครับผมมันจะมีความเป็นกากเพชรด้วยนะ
เฮ้ย
เนี่ยเป็น juicy juicy
อ๋อมันมันมีความแบบ glow หน่อยใช่ไหม
แล้วครับผมแล้วมันมีความมีความหอม
เออ
ถูกต้องนะผม แล้วที่สำคัญอ่ะมันยังจะช่วยแบบลดจุดด่างดำรอยดำรอยแดงได้ด้วย
เออ
เหมาะมากนะสำหรับแบบคนที่
เหมาะสำหรับแบบคนแบบออกแดดหรือแบบทำสวนอะไรเงี้ยแบบผิวแห้งกร้านเนี่ยต้องการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ออแดอะไรเงี้ย
ให้ผิวชุ่มชื่นผิวกระจ่างใสอะไรเงี้ย
ว้าว
จัดเลยครับ ซี แอนด์ อี ตัวนี้ครับผม เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับผมจากห้าร้อยเก้าสิบ
จากปกติ
บาท
ว้าว ติ้ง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 
ว่าแบบ
อ่ะขอกระดิ่งหน่อยครับทุกคนครับ แล้ววันนี้ครับเราได้กำเนิดพ่อค้าออนไลน์คนใหม่เรียบร้อยแล้ว
Product
ไม่ว่าจะเป็น Product Knowledge นะครับ
แน่นมาก เก่ง
รวมถึงเป็นทั้ง อาร์ ดี รู้เกี่ยวกับแบบวิตามินซีวิตามิน E วิธีการใช้ทุกอย่างครบถ้วนแบบนี้
ใช่แล้ว
เขาตั้งใจแบบนี้ไม่กดไม่ได้แล้ว
กดช่วยหน่อยนะครับ
อ่ะออนออนออนไลน์หน่อยออนไลน์
ออนไลน์
เมื่อกี้เราออกแนวเป็นแบบ อาร์ ดี
ใช่
เชิงนักวิทยาศาสตร์พี่ขอแบบ
เขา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 จบเอกเคมีนะพี่
เนี่ยจริงจริง
เขาเป็น จริง
นี่ในวง
เขาจบเกียรตินิยม
เฮ้ย
เกี่ยว
เกียรตินิยมแบบแสดงว่าแบบในในวงเนี่ยมีการคัดแบบประวัติจะต้องแบบการศึกษาต้องปึก
ใช
ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเคมีชีวะฟิสิกส์อย่างนี้เลย่เหรอ
่ ใช ใช่ครับใช่ครับ
จริงจริงจริง
นี่ครับ
พี่เขาไม่เชื่อพี่เขาไม่เชื่อ
จริงพี่จริง
เรื่องจริงครับพี่
อ่ะอ่ะอ่ะอ้อนอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เลยครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อเขาแคปไม่ทันอ่ะ
ใช่ครับ เนี่ย
เมื่อกี้เราบอกสรรพคุณไปแล้วเราทำทุกสิ่งทุกอย่างและที่สำคัญคือการที่ใครคนหนึ่งอ่ะเขาจะมาหาข้อมูลในช่วงเวลารวดเร็วอ่ะมันยากมากนะแต่พี่เห็นถึงความตั้งใจของ
ใช่แล้วครับ
โห F F F C โจเต็มเลย
ผู้ชาย คนนี้
เต็มเลย
อ่ะ
ขอบคุณครับ
โจแป๊บหนึ่งครับโจไข่เค็มทุกคน
จริงแบบ พิมพ์เต็มเลยอะ
โจอ่ะเป็นคนที่มีความตั้งใจ
อืม
โจดู product อย่างละเอียดวิเคราะห์เขาอ่าน ทำการบ้านเพื่อเขาจะถ่ายทอดให้กับทุกคนได้ดีอุ้ยแบบดูยิ่ง
เออ
จริงคน
เดี๋ยว
ผมก็เลยจะบอ
ไม่
อ่ะ
กว่าเปิดซาว
คือ
ตอนนี้ผมอยากให้โจอ้อน
พี่เปิดซาวจังหวะนี้
เขาแม่นมากเลยอะ
อ้อนสาวๆอ้อนสาวๆถึงความตั้งใจของเราที่เราอยากให้ทุกคนได้กดอ่ะถ้าพร้อมแล้วน้องโจมาเลยครับ
ทุกคนครับเลยครับวันนี้นะครับผมบอกลานะครับผมมีอ่า item ดีๆนะครับผมนี่ครับผมพีตีเกอร์นะครับผม ซี แอน อี นะครับผม Whitening Body Serum นะครับผมตัวนี้นะครับผมซอยให้อ่าผิวกระจ่างใสนะครับให้ผิวแบบแห้งกร้านนี่ครับผมกลับมากระจ่างใสนะครับภายในสามมื้อหรือเจ็ดมื้อเลยเลยครับผมภายนะครับผมอ่าอยากขาวนะครับผมอยากผิวกระจ่างใสนะครับผมจัดเลยครับผมเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผม
เล่าถึงความตั้งใจก่อนเล่าถึงความตั้งใจเจ้าของนะเล่าถึงเล่าถึงความตั้งใจตัวเองด้วยที่ก่อนจะมาเนี่ยเออไม่หมายถึงแบบเออผมผม support มา
อืม พูดตั้งใจ ทุกคน ทุกคนครับผมตั้งใจอีหลีผมตั้งใจแบบมันเป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่า
ยังไงบ้างโจ
ไหลแรกของแบบไหลแรกแบบเป็นทางการของผม
ใช่ โจเป็นคนแบบอันนี้มากเลยนะ
โจ
อีหลี
แบบน้ำตาจะ
มันมันยังไงอุ้ยต้อง
มันเป็นแบบไหลแรกแบบเป็นทางการของผมนะครับแบบว่าแบบ
น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
ไม่ชอบคนบิว
แล้วแบบเสร็จแล้วที่เนี่ยผมกับเบิ้งว่าเออวันในแบบเซรั่มตัวเนี่ยครับมีอย่างแน่ว่าแบบ ingredient มีอย่างแน่
โอ้ย
มันมีแบบ
วัตถุดิบ
อ่าวัตถุดิบมีอย่างแน่ครับมีวิตามิน E วิตามิน C มีอย่างอีกอ่ะมีแบบว่าอ่าไฮยาลูรอน
โอ
อุ้
อ่า
ย้
ยโจ
มี orange extract
โจศึกษาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับผมแล้วก็มี hyaluronic acid บวกกับอ่า
โอ้โห
โจ
โซเดียม hyaluronate ก็คือ
อุ้ยเดี๋ยว
ไฮยาลูรอน
สับ
อ่า
เออเป็นไฮยาลู
บอกแล้วเรียนเคมีมา
ใช่แล้วครับผม
ไม่กดนี่ไม่ได้แล้วนะครับบอกก่อน
ไผปรากฏมาได้เลยนะครับ
ใช่
เออ
ผมซอยบอกหลานได้นะครับผมตั้งใจ
โจตั้งใจมากๆเลยนะครับพี่พี่เอฟ
เข้าใจมาก
มากอีหลี
ตบมือโจ้ตบมือ
ตั้งใจจริง
เออตรงนี้โจหน่อยแล
โจ้
ตั้งใจมากครับกั้บกับไลฟ์
ว
ไม่เสียแรงที่ส่งไป
นี้นะอยากจะแบบว่าส่งสินค้า
อ่ะ
ไม่เสียแรง
ดีๆให้ทุกคนนะครับ
ผม
ที่
ผมตั้งใจอีหลีครับแต่ว่า
เกือบไป
อ่าพอผมมาใส่แล้วนี่ผมบอกเลยว่ามันบ่เหนียวเนินหนะนะครับผมแล้วก็
จริงฮะ
มันก็แห้งไว้ครับผมภายนี่แบบผิวแห้งก้านต้องการแบบความกระจ่างใสให้กับผิวนะครับผมลดรอยดำรอยแดงจุดด่างดำนี้ได้ครับผมตัวนี้
อ่ะ
พอแล้วกูเสียหายพอแล้วพอแล้ว
นะครับผมซี เอ็น อี พิตเกอร์ครับผม
พอแล้ว
พีร้องไห้เดี๋ยวทุกคนแป๊บ
ซอยบอก
ไป
นึงแป๊บนึง
ยังไงครับ
ไปมันตลกวะครับ
ไอพีร้องไห้คืออะไร
พี่ร้องไห้
พีมึงซึ้งมากที่ที่น้องตั้งใจขนาด
ซึ้งมากกับการน้อง
เออ
นี้
แบบน้องตั้งใจทำงาน
เออเออเออ
ทุก
แบบ
มาก
คน
แบบมันดอกกูแบบเออเชื่อกูเออโจ้ย
ทุกคนเข้าใจว่าเนี่ยเนี่ยคือรายแรกของเขา
อ่าใช่
เป็นไร่แรกของผม
เขามีความ
ครับ
ครับผม
ตั้งใจ
ผมแบบว่าแบบอยากแบบว่าให้แบบ
อยากมีงานเยอะ
อยากมีงานครับแล้วก็ให้แบบแบบเขาเรียกว่าอยากให้แบบเจ้าของแบรนด์นะครับประทับใจ
ตั้งใจมาก
ๆเอาย
อ่า ผมเลย ผมเลยแบบแบบ
เขียนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจ้าของแบรนด์ชมมา
สคริปต์แล้วบอก
อ่ะต่อต่อต่อ
เจ้าของแบรนด์ประทับใจครับผมเลยแบบเพจการบ้านว่าแบบอ่าเซรั่มตัวเนี้ยครับว่าแบบว่าซอยอีหยังแน่มีส่วนผสมอีหยังแน่ครับผมอ่าให้อยากให้ทุกคนแบบได้ลองใส่อีหลีครับผมเจ็ดสิบเก้าบาทครับผมใครอยากขาวจัดเลยครับผม
โอ้โหทุกคนครับและนี่คือความตั้งใจจากต่อไปต้องเรียกว่าพ่อค้าโจ้แล้วนะอ่าทุกคนกำลังใจมาจาก เอฟ ซี ทุกคน
จริง
พ่อค้าตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องบอกก่อน
ขายเก่งมาก
ไอพีร้องไห้จริงๆไม่ผมไม่ได้โกหก
พี่พี่ทำไมถึงร้องไห้
ไม่หานอน
เดี๋ยวใจเย็นอันนั้นผมว่าพี่พี่พอฟังโจ้ทำไมพี่ถึงร้องไห้เพราะอะไรอ่ะ
เอ่อเอ่อเมื่อกี้อะครับมันรู้สึกแบบผมเป็นคนแบบเวลาแบบฟังน้องแล้วผม <laughs> หัวเราะใจได้เลยหัวเราะอะไร ก็มันเห็นความตั้งใจแล้วจริงๆก็เห็นเขาเปิดถ้าเกิดนั้นเขาดูตั้งแต่มาถึงเลยประมาณนี้แบบความมันเลยกลับมาย้อนอันนั้นเฉยๆครับพี่ใช้คำพูด
แล้วพี่ร้องไห้จริงพี่ร้องไห้
ซีนซีนใหญ่ซีนใหญ่
เออ
เฮ้ยพี่เฟิร์นครับก่อนจบ เดี๋ยว ผมว่าผมว่าควรกอดโจ้ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณต้องกอดโจ้
เออ
ทุกเขาให้กำลังใจโจ้อยู่ เจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์ผิดจังหวะไม่เป็นไรอ่ะได้
แต่ถ้าได้รถกลับบ้านผมก็ชีเลิก
เมื่อกี้เป็นกำลังใจอ่ะตอนนี้ทุกคนครับกำลังใจก็มาจากนิ้วมือของทุกท่านถ้าวันนี้ทุกท่านช่วยกันกดอย่างที่บอกว่าเขาก็จะเป็นกำลังใจอนาคตอย่างที่บอกอาจจะมีแบรนด์หลายๆแบรนด์รวมถึงแบรนด์ที่ที่เกี่ยวเนี่ยได้มีโอกาสมาเจอหนุ่มๆแบบนี้อีกบ่อยๆอยู่ที่แม่ๆและก็เอื้อยหลายๆคนที่ดูอยู่อ่ะเดี๋ยวเราใช้กดอีกรอบหนึ่ง โจครับตอนนี้จะให้โจได้พาทุกคนนับเขาดาวเลยแล้วเดี๋ยวเราจะกดพร้อมกันและเนี่ยคือพลังที่เราจะส่งตรงให้กับพ่อค้าโจ้และหนุ่มๆที่นั่งตรงนี้อ่ะ
ใครเห็นความตั้งใจของผมกับซอยกดแน่เด้อครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วมาครับ
อีหลี
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดเลย
ตะกร้าให้แล้วนะครับ
ทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่งโปรวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าหนุ่มๆมาทั้งทีราคาเปิดตัวอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบแต่วันเนี้ยเราอยากให้ทุกคนจับต้องได้เราอยากให้ทุกคนได้ใช้เราอยากให้ทุกคนได้สัมผัสอย่างที่บอกไปเนี่ยว่าเคยขายราคาโดยเฉพาะถ้าเป็นออฟไลน์นะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท แต่วันเนี้ยเขาขอราคาไม่ถึงหนึ่งแบงค์แดงอ่ะ ให้ทุกคนได้กดง่ายและที่สำคัญคือมันเป็นความคุ้มค่าที่
แบงค์แดงมีทอนนะจ๊ะ
แบงค์แดงมีทอนเหมือนแทนคำขอบคุณที่ทุกคนเคยติดตามพวกเขาหน้าเวทีทุกคนได้ดูพวกเขาทุกคนรักพวกเขาแล้ววันนี้พวกเขาก็มามอบโปรโมชั่นในราคา
เจ็ดสิบเก้าบาท
ไปกดเลยเร็วๆทุกคนกดเลยครับไป
กดซอยบอกหลานแน่ด้วยครับ
เอ
โอ้ยโจ
อ
อืม
กดมาโจเยอะนะ
เอ
คุยคนกดมาโจโจ
ให้กำลังใจบักหลาแน่เด้อครับ
อ
จริงๆ
บักหลาตั้งใจอีหลีนี่เป็นไล่แรกของบักหลา
support โจ้หน่อยนะครับ
เอ
เศร้าบอกกูจะไปกดเอง
้ย
ไม่
มันยังไงกูจะไปกดให้มึงเลยโจ้
ไอบีร้องไห้อีกแล้ว
เศร้าเบาดู
โจ
เอาเศร้าเบาโอ้ย
โจแป๊บนึงนะโจอย่าซึ้งบ่อยเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์ก็มากอดพีอีก
เออ
คืองงมากไม่เข้ามากอดโจ
ไม่เห็นน้องเลยพี่
เลยแรกของโจ
ผิดคิวผิดคิว
แล้วมุ่งเราเรา
ผิดคิว
แล้วเขาวิ่งมาเลยนะ
เขาวิ่งมาเลยนะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ดูหน้าโจ้ด้วยวิ่งหาไอพีเลยโดยตรงก็เลยอ๋ออะเมื่อกี้ใครซึ้งอยู่วะ
โจ ผมก็เฮ้ยเดี๋ยวเขาเขากอดผิดหรือเปล่า
อืม
เมื่อกี้ใครซึ้ง
อ่ะ
ซอยบักหลากดได้ด้วยครับ
เอออ่ะกดเลยครับกดเลย
รัวๆ
คร
ครับ
รัวๆพี่รัวๆ
ับ
โปรโมชั่นมีแค่มื้อนี้มื้อเดียวเด้อครับผม
ใคร
ไพ่ห้างบักลากด
นี
ใค่รอยากขาวคอมเมนต์เลยครับใครอยากขาวคอมเมนต์เลย
ซอยบักลาแน่เด้ อ
อ่
ครับ
เอ
า
อ
ถ้าไม่ใช่ในไลฟ์เนี่ยมันก็จะปรับราคาขึ้นอีก
อ่
เ
อ่
า
ออ
า
ครับผม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเฉพาะไลน์นี้เท่านั้นนะ
พลาดเลยนะพลาดเลยนะ
เฉพาะรายนี้เท่านั้นนะครับและสำคัญคือเรามีจำนวนจำกัดด้วย
ครับราคานี้หาไม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้วครับ
จ้า
เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นครับทุกคน
ครับผม
ถูกมากเหมือนแจกฟรีอ่ะ
กดเลยครับเจ็ดสิบเก้าบาท
ใช่ครับเราใช้ได้นานด้วยนะทุกคนนะสามร้อยมิลลิลิตร นี่ใช้ได้นานมากเลย
โอนแล้วขอบคุณครับสั่งแล้วขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะใครสั่งแล้วเม้งสั่งแล้วมาหน่อยจ้า
เอ๊
ครับ
ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้หน่อยครับเราจะมาเช็คยอดกันนะจ๊ะ
เอ้
เช็คแถวดิเช็ค
ย
เช็คแถว
แถวดิเช็คแถว
เฮ้ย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 
เล่นบทคุณครูเล่นบทคุณครูเล่นบทคุณครูเช็คแถวดิ
เจอาเช็คแถวนี้มีใครอยู่บ้างตอนเนี้ย
ยังไงยังไงวันนี้ใครอยาก
เออไหนไหนมีใครอยู่บ้าง
มีใคร
อ่ะ
ตอนนี้ใคร
อยู่บ้างมีใครอยู่บ้าง
มีใครอยู่บ้างครับมีใครกดแล้วบ้าง
เอาอย่างนี้
ใครกดแล้วบ้าง
อ่า
เรามาเช็คแบบนี้ดีกว่าให้เอื้อยแล้วก็พี่ๆเขารายงานตัวดีกว่า
ส่งสัญญาณให้เรารู้หน่อย อ่
โอเค
ยกตัวอย่างเช่นแบบว่าสมมติว่าถ้าพี่อเล็กใช่ไหมพี่บอกว่าอเล็กกดแล้วเออ
า อ่า
อ่ะใครกดแล้วบ้างตอนนี้รายงานตัวหน่อยอย่างที่บอกว่า
ครับผม
สั่งแล้วสองขอบคุณครับ
รายงานตัวเดี๋ยวนี้นะ
อ่าสั่งแล้วโจค่ะโจอุ้ย เอฟ ซี โจเยอะมาก
ขอบคุณ
เอฟซี
เยอะ
ครับ
โจ้ เอฟซีโจ้
มากโจแบบโจเข้าสู่วงการแบบ
วันนี้โจ้เรียกน้ำตาเขาบอกว่าเรียก
เออ
เออ
น้ำตาตะกร้าแตกแน่นอน
เออ
ซีนใหญ่แล้ววันนี้ซีนใหญ่นะ
สาธุครับ
ถ้า
โจอะ
ถ้าถ้าวันนี้ขายหมดนะโกนหัวโจ้ไปเลย
โกนหัวอีกแล้วเหรอ
ไอ้สัตว์เพิ่มเพิ่ม
โกนหัวอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เพิ่มความเศร้าเข้าไปอีก
ไม่มีการเตรียมสคริปต์อย่างใดเมื่อกี้บอกพี่เท่าไรผมถึงไปส่งหน้าบ้านพี่เท่าไร
เออ
อ่า
ผมถึงจะโกนหัว
ไม่มีสคริปต์ครับเรียว
เดี๋ยวต่อไปมันมันจะย้อมผมผมแล้วเนี่ยพี่
เลียวเลย
ๆเรา
ไป
เออ
เรา
โทนนะ
เรามาแบบ
ย้ายไปถึงนู่นเลย
ด้วยความจริงใจครับ
เอ
อ่า
อ่
เรามาแบบจริง
อ
า
ใจไม่มีสคริปต์ขอบคุณครับ
กดแล้วครับโจ อ่า
อุ้ย
อุ้ยกดแล้วครับอ่ะใครกดแล้วเม้นกดแล้วหน่อยเออ
ใครใครรักโจ้ครับใครรักโจ้กดให้
เอฟ ซี โจ
ใคร
กดเลย
เยอะมาก
เห็น
นะครับ
เลย
ถึงความตั้งใจของผมช่วยกดหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ผมตั้งใจมากๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสคริปต์เป็นภาพนะครับ
ใช่
เออ
ก่อนไปย้อนมามาอย่างนี้นะแบบว่า
แล้วก็เป็นเสียงแบบว่าเป็นกำลังใจอย่างที่บอกว่าอันนี้ก็จะเป็นไลฟ์แรกของโจแต่ว่าน้องๆหลายๆคนก็อาจจะได้เห็นเวลาไลฟ์สดกันแล้ว
ซีนใหญ่นะแบบว่า ย้อนภาพย้อน
ใช
อย่างที่บ่อกเนี่ยคือความตั้งใจเพราะว่าคือต้องพูดว่าตอนช่วงเนี้ยฝนตก ดังนั้นอะคอนเสิร์ตหลายๆวงเนี่ยมันอาจจะแบบเรียกว่าไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนเหมือนในช่วงในช่วงฤดูกาลที่แบบว่าทุกคนได้ไปมาดูดังนั้นหน้าฝนเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยถ้าวันนี้ทุกคนอยากเจอพวกเขาอยากให้แบรนด์สินค้าต่างๆพาพวกเขามาไลฟ์สดก็อยู่ที่กำลังใจในการกดของทุกท่านเอ
ใช่ ใช่แล้ว ถูกต้องครับผม
อ
ใช
เอาอย่างนี้วันนี้อยากเห็นพวกเขาทำอะไรกันบ้างเอ
่
คอมเมนต์มาดีกว่าคอมเมนต์
อ
เออพี่พี่พี่จีบอกว่าด้อมฮาเลมเจียพี่จีกดแล้วยี่สิบสองชิ้น
มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่จีนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
มีอะไรให้ซื้อบ้างคะ
พี่จีครับ
พี่จีครับ
เมื่อสักครู่นี้เราบอกอยู่ว่าถ้ากดทั้งหมดเลขอะไรนะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามจะไปถึงหน้าบ้านแต่พี่จีกดยี่สิบสอง
พี่จี
เฮ้ย
พี่จี
มันทำให้พี่คิดอะไรเนี่ย
พี่ไม่อยากให้
ไปอ่ะยังไงอ่ะพี่จี
พี่ไม่อยากพี่ไม่อยากให้ผมไปส่ง
เฮ้ย
ก็เหมือนกักกักกลัวน้อง
เดี๋ยวแล้วน้องเนี่ยแบบคือถ้าอีกหนึ่งชิ้นขึ้นน้องไปถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับเรา
แล้วตอนนี้อย่าบอกนะว่าเสียใจเสียใจไหม
เสียใจเสียใจ
เฮ้ยอ่ะปลอบปลอบเพื่อนหน่อยปลอบเพื่อนหน่อยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอออ่ะปลอบกันปลอบกัน
ผมก็ได้ไปส่งบ้านเรานะกลับบ้านเรากัน
ปามา
เดี๋ยวกดอีกหนึ่งเพิ่ม
เดี๋ยวก็เออ
มีคนบอกว่าอยากเห็นโจ้เต้น
เออดี
ได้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 
โจ้ไอเจอ่านดู
เปลี่ยนมุก
เออโจเต้น
เอาอย่างงี้
เอางี้
โจ้เต้น
ถ้าเห็นผมอยากเห็นผมเต้นอ่ะ ต้องกี่กี่ตะกร้า
อ่ะเจ้าของแบรนด์ยังไงดีอ่ะน้องเต้ยน้องเต้ยเท่าไหร่ดี
ผมไม่
เอาอย่างงี้
ผมไม่เคยเต้นที่ไหน
เอาอย่างงี้ตอนนี้ฮอตเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ฮอตห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ทุกคนครับ นี่คือครั้งแรกในการขายของพวกเขา ถ้าวันนี้ฮอตหนึ่งร้อยอ่ะทุกคนดูด้านล่างนะตะกร้า ถ้าฮอตหนึ่งร้อยได้เห็นโจเต้นแน่นอน
ใช่แล้ว
แล้วโจเนี่ยจะบอกว่าเป็นตัว secret ของวงนะเขายังมีท่าบางท่าที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนอ่าอ่ะเขายังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนโจใหญ่ที่ที่มาวิวผมขนาดนี้เออ ทุกคนครับและนี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์เมื่อกี้กลายเป็นพ่อค้าแล้วนะคราวนี้เขาจะมาสายเต้นแบบเต็มลายเอออ่ะตอนนี้ฮอตเท่าไหร่แล้วทีมงาน เดี๋ยวพี่จะช่วยดู
ห้าแล้ว
ตอนนี้ ห้าสิบห้า
ครับผม
ขออีก
ดันดัน
อ่ะช่วยกันดันนะ ห้าสิบห้า ขอ หนึ่งร้อยฮอตก็คืออีก สี่ สี่สิบห้า ออเดอร์
ผมเต้นกับพี่พีได้ปะ
ไม่
เพื่อนผมได้ปะ
ก็คือก็คือปกติเขาเห็นพวกกูสามคนอะเต้นกันอยู่แล้วบนเวทีอะ
หน้าเวที
เอาเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรา
ผมไม่ค่อยแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นโจถ้าเขาทำถึงพี่จะให้อย่างนี้เมื่อกี้โจบอกว่าโจอยากเต้นกับเพื่อนได้
ได้
เราจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้โจเต้นเดี่ยวหนึ่งครั้ง โจเต้นกับเพื่อนแต่ละคนอีกสามครั้ง แล้วก็โจเต้นหมู่อีกหนึ่งครั้ง
ขอสองร้อยได้ไหมครับแบบนั้น
เดี๋ยว
ก็คือโจ้
เดี๋ยวทั้งหมดโจ
แบบนั้นผมขอสองร้อยได้ไหมครับ
เดี๋ยว โจจะได้จะได้ทำการเต้นทั้งหมดห้ารอบโจเพื่อน
เหมือนเด็กคนเดิม
อ่ะเพื่อนทุกคนเต็มอิ่มเพราะแบบพี่ก็ไม่อยากไม่รู้ว่าเขาอยากเขาจะเต้นเดี่ยวเต้นหมู่หรือเต้นคู่ เราก็เลยต้องตามใจเขาอ่ะตอนนี้กี่ฮอตแล้วอ่ะทุกคนเตรียมกดนะอ่ะโจอ้อนหน่อยโจว่าอยากเห็นผมเต้นเหมือนเพื่อนๆนะ
ครับคันมันผู้ใดอยากเห็นผมเต้นครับ ซอยกดหน่อยฮอตลอยด้วยครับ